A robot mouse is on site.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง โอ้สวยโอ้เกินเกินอ้าวโอ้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 น็อกเลยโหธรรมดาที่ไหนล่ะ อันนี้ผมต้องพยายามระวังห้องอาหารก็พอต้อง save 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 ที่ห้องอาหาร
The mice have picked up some cheese.
เอ้า <laughs> โชคร้ายเกินโชคร้ายเกินโชคร้ายเกิน โอ้สงสารเป็นที่หลัง
The mice have picked up some cheese.
ฮึบโอ้ยไม่เอาไม่เอาคนนี้ไม่เอาคนนี้โอเคโอเคเอาคนนี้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 โอเค
A mouse has been eliminated.
<laughs> เลือกได้นานละสว ย
They pushed through three wedges of cheese.
โอเคโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจับตัวนี้ไปบินกันครับเดี๋ยวเราจะจับตัวนี้ไปบินกัน
Leave me alone!
ไม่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 สนใจด้วยนะ
A mouse has been eliminated.
ไม่ สวยสวยสวยจุดเก่งของบูธนะทุกคนนี่ผมบอกเลยอันนี้คือจุดเก่งของบูธทุกคนดูนี่นะเห็นไหมเราดันปั๊บ
Bye, have a great time.
อันนี้คือจุดเก่งของบูธนะครับสำหรับดาบนี้นะอันนี้ผมแนะนำแนะนำเลยสำหรับใคร ที่เล่นบูธ
The mice have picked up some cheese.
เล่นมุมนี้ดีที่สุดสุดแต่ว่ามันก็มีวิธีการแก้อย่างเช่นการปักซ่อมนี่ นะ
The mice have picked up some cheese.
ถ้าเราปักซ่อมแบบนี้แล้วเราดันชีสอะเราจะดันไม่ตกเราจะดันไม่ตกโอเคเนาะเนี่ยปักไว้สักประมาณแถวๆนี้ก็ได้ครับแล้วดูนะพอเราพอเราปักซ่อมไว้เห็นไหมมันก็จะไม่ตกอ่ามันก็จะไม่ตกประมาณนั้นครับคืออย่างเงี้ยวิธีแก้บูชนะโอเคโหคนละไม้คนละมือคนละไม้คนละมือเตรียมตัวก่อนทุกคนเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวเฮ้ยเอานี่มาหายตัวหายตัวหายตัวสวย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 เฮ้ยอีกแล้วเหรอไม่ได้อีกแล้วเหรอเสียดายว่ะอ๋อสวยแล้วก็เค้กลงมาข้างล่างปั๊บเราตามมาปั๊บจังหวะนี้โยนลูกกอล์ฟไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็โดนไหมโดนโอ้สวยเอ้าเต้นปึ๊บโจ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 โอ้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 ตอนนี้เก่งที่สุดเกิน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 เฮ้ยไอ้โดนอีกหนึ่งเอาโดนอีกหนึ่งเอาเต้นต่อเต้นต่อเอาโจโอ้โจโจโอ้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 ตอนนี้เก่งที่สุดถูกเลยก็ก็ใช่อยู่ก็ใช่อยู่ดีครับดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราปล่อยตอนนี้เราปล่อยตอนเอ้ยดีค้างเลยเราดีค้างเลยครับเว้ยไอ้ <laughs> ครับครับครับไม่ใช่ค้างครับครับ เดี๋ยวระบบระบบพิมพ์มาก โอ้ด้านล่าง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 มาเลย ฮึบ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไปไป อืม
A mouse has been rescued.
ไล่ไล่ตัวใดตัวหนึ่งครับไล่ตัวใดตัวหนึ่ง นี่กลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่ไม่ให้ไปไม่ให้ไป สวย
Pushed through a
โอเค ถ้าเขาถ้าเขาเหยียบปลาเค็มแล้วเขาเล่นไม่ได้ละเ ขาเล่นไม่ได้ละต่อให้ระเบิดก็ทำอะไรเราไม่ได้ครับ
I'll teach you a lesson. A mouse has been eliminated.
โอเคโอเค จีจีครับผม โอเคสวย <laughs> ไปแล้ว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  ไม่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 ไปไม่ให้ไปไม่ให้เธอไป <laughs> ไม่ว่าต้องเสียอะไรแค่ไหนยังไงเท่าไร เสียเธอไป แล้วเจอระเบิดว้าพีชีพหน่อยเป็นไง <laughs> สวย ไงดีลิเวอรี่นะดีลิเวอรี่ นะแปลงร่างดีนิ้ว <laughs> สวยจัดเลยสวยจัดเลยโอ้ เฮ้ย เฮ้ยอ้า สวยสวย สวย
Bye, have a great time.
สวยเต้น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 เออโอ้โอ้ สวยสวย
A robot mouse is on site.
เกินโอ้โหเกิน เออเอามาคืนเอามาคืนเอามาคืนโอเค อย่างน้อยคือตัดเค้กสองก้อนตัดเค้กสองก้อนโอเคใจเย็นๆโอเค โอเคใจเย็นๆเฮ้ยเฮ้ยเออ สว
A mouse is on site.
ยโอ้โอ้โอ้สวย ทำไมกลับมาล่ะ เออสวยฮึบเออสว
They've pushed through three wedges of cheese.
ยโอ้เยี่ยม เลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยพีชีพเหรอ
A mouse has been eliminated.
นึกว่าจะพีชีพนึกว่าจะพีชีพไปเล่นบอลต่อไปเล่นบอลต่อไม่ได้หรอกนะ ฮึบนี่ไง นี่ ไงนี่ไง
A mouse has been rescued.
นี่ไง นี่ไง อืม ไปเล่นต่อเล่นต่อ ยืนร้องเนี่ยร้องเนี่ยดีสอง โอเครออยู่รออยู่รออยู่ <laughs> รอรอคำสั่งเสียงกิ๊กนะรอคำสั่งเสียงกิ๊กโอเคเยี่ยมเยี่ยม
A mouse has been rescued.
ระเบิดสวยระเบิดสวย โอเคโอ้สวยโอ้นี่ต้องชมเลยนี่ต้องชมเลย เอางี้ดีกว่าเราใครจะเป็นผู้โชคดีคนนั้น
The mice have picked up some cheese.
เรายังมียาหายตัวอยู่ครับเรายังมียาหายตัวอยู่ โอเคโอเคผมว่าผมได้ผู้โชคดีแล้วล่ะ
The mice have picked up some cheese.
<laughs> เอ้ยเกินโอ้โห โอ้โหทัฟฟี่แม่งอย่างสุด โอเค
They've pushed through four wedges of cheese.
ไม่ได้แรกไม่ได้แรก โอ้ my god โอเคไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฟันทะลุประตูฟันทะลุประตูฟันทะลุประตูมันจบ ละมันจบละ
There's a crack in the wall.
มันจบละ
Stop the mice from escaping.
ไอ้เหี้ยยังสุดยังสุดตอนกำแพงมาครับมันกลัวกลัวพังกลัวพัง ของผมเป็นตัวต้นหาเอ้า ไอ้กระป๋องแตกพอดี โอ้
I'll teach you a lesson.
ยโคตรโชคร้ายเลย
I'll teach you a lesson.
ไอ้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 แม่โอ้โหแม่งเอ้ยแม่งมีเลือดเหล็กแม่งมีเลือดเหล็กโอ้ยโถ่ มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย ฮึบ ฮึบ อ้าว นี่ไง <laughs> สวยสวยสวยทุกคนพร้อมไหมผมรู้ว่าทุกคนรอสิ่งนี้อยู่เอาละเตรียมเล็งยิง ยิงเตรียมเต้นละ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 เต้นรอเต้นรอเต้นรอโอ้โอ้ยิงโดนแน่ยิงโดนแน่ยิงโดนแน่โอ้ เวนกูด สุดยอดจริงวะ
They've pushed through a wedge of cheese.
เคลียร์ของก่อนเคลียร์ของก่อนเคลียร์ของก่อน กาแบบ เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ